พลังที่เหลือเชื่อ พลังที่เร็วจนนึกไม่ถึง พลังที่จะหยุดทุกสายตากับภาพที่คุณต้องเห็นด้วยตาตัวเอง ตัวต่อ สองร้อย ชิ้น ดินสอสี สี่สิบ แท่ง ดูอีกที ลูกกอล์ฟ สามสิบ ลูก เรื่องเหลือเชื่อที่เป็นจริงแล้ววันนี้ Kohler Class ไฟว์ พิเศษกว่าด้วยนวัตกรรมการออกแบบโถสุขภัณฑ์ทางวิศวกรรมที่แม่นยำและวาล์วน้ำออกดีไซน์ใหม่รูปทรงกระบอกซึ่งมีขนาดใหญ่ด้วยน้ำเพียง สี่จุดแปด ลิตร เลือกเป็นเจ้าของสุขภัณฑ์เทคโนโลยี Class ไฟว์ จาก Kohler ได้แล้ววันนี้ Kohler Class ไฟว์